ใครที่กำลังมองหายางรถยนต์แบบนุ่มเงียบ ยาง HT แนะนำรุ่นนี้เลยครับ DUNLOP Grandtrek pt5 มีเกือบทุกไซส์ตั้งแต่ขอบ 15 ยันขอบ 20 เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก PT3 ทำให้การยึดเกาะถนนดีขึ้น ไซส์ที่ใส่อยู่นี้เป็นไซส์ 265 60 R18 นะครับ 110V ทำความเร็วสูงสุดได้ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นยางใหม่ผลิตสัปดาห์ที่ 9 ปี 2025 Max Load รองรับน้ำหนักได้ต่อเส้น 1,060 กิโลกรัม ที่ผลิตจากไทย Made in Thailand Treadwear 500 Traction การลากดึงได้เกรด A การทนต่อสภาพอากาศความร้อนได้เกรด A การประหยัดน้ำมันอยู่ในเกรด B ระยะเบรกถนนเปียกเกรด C นะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนเรื่องเสียงอยู่ที่ 72 เดซิเบล จากการใช้งานจริงก็ถือว่านุ่มมาก การเลี้ยวค่อนข้างคม เสียงเบาทรงตัวได้ดี ยึดเกาะถนนได้เยี่ยม สามารถสั่งซื้อในตะกร้า นัดวันที่จะเข้าไปเปลี่ยน สาขา B Quick ใกล้บ้าน สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ